That's left is a window to my soul. Come and get it.
ผมวันนี้อยู่กับรายการ HopCrazyGamer ที วี นะ วันนี้อยู่กับผม นายฮอปนะ วันนี้ผมจะมา cast ฟินนะ หรือไม่ cast หรอกมาดูคุณฟุกเล่นนะครับ ขอเสียงคุณฟุกหนะครับ กด X ครับ กด X ครับ อย่างเงียบเดี๋ยวครับ
กูล็อกไอ้สัส
เออเย่เขายิงนะ
เหี้ย
อ่าทีมทีมเรานะ มีเดดบูลนะ มังกี้ครับ ฟินครับมูนครับ
ไอ้เท่เพชรมันมาซะไอ้มาล่างกู
เป๊ปนะครับ อีกทีมนะครับ มีลีจิเนียครับ
เราจับแขน
มีดังเคนมาสเตอร์ครับ
เราจับลิงเลย
มีเปโดพีเดเตอร์แหละ ก็มีเลวานอร์ครับ มีโซสติลเลอร์นะฮะ อ่า <coughs> ลีจิเนียทำการหลุดออกหลุดออกจากเกมนะ คุณหมีได้ทำการมาเลนกลางนะครับ กับเป๊ปนะ เลนเลนเอ้ยเลนล่างเลนกลางก็มีมังกี้คิง ฟาร์มก็เดดบูดมั้งมูนก็เลนบนนะ เฮ้ย เมาตดนะมึงอะ กันนี่กัน เอาเอามึง เฮ้ยพีเดเตอร์ได้เว้ย เอาดิ เออ คุณหมีได้ทำการได้บัลลัดไปเรียบร้อยแล้ว first the money นะ พีเดโง่อะ
เออ
ไม่เร็วไปเหรอวะ เฮ้ยเร็วมันนอได้นะเว้ย รอ skill หนึ่งก่อน มึงต้องตอดมันเว้ย
ศัตรูหายไป
นี่นี่สามารถ add ชื่อเพื่อนคุณได้ไหมเนี่ย เบนเนอร์เนี่ย add ได้ไหมครับ เผื่อโหดอยากเล่นได้อยากเล่นด้วยมาแอดได้นะ คุณเบนเนอร์ เบนเนอร์หนึ่งสองสาม เออ มังกี้ได้ทำการ kill Soul Stealer เรียบร้อยหนึ่งตัว ถ้าคุณได้รองเท้าแล้วคุณจะออกอะไรต่อครับ ไอ้หญิงว่ะ ได้รองเท้าออกอะไรต่อพี่ เฮ้ยล่างหายหนึ่งบอกไปดิล่างหายหนึ่ง ล่างหายหนึ่งไหม พีเดโคตรโคตรโง่อะ ไอ้เหี้ย เหี้ยเหมือนจะโหดนะมึง ไม่ออกทาซอสทีอ่ะเขาเห็นมึงค้างนี้มานานละ เดี๋ยวนอนแล้วเว้ย
ระวัง
มึงไม่ลาเลยวะมันฟาร์มเว้ย
ระวัง
แม่งเวลหกแล้วเห็นนะ มันอยู่คนเดียวด้วยล่ะ พีเดเตอร์ตายแล้ว พีเดเตอร์ตายแล้ว อ่าคุณหมีเจ้าเลเรวานอหรือเปล่ามาโดนเนี่ย เอาหรือเปล่าหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าเลวานอเนี่ย สูงไม่มีอดมึง
จะเหลือเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอก ดังเคนได้คิวเดดวูดไปแล้วหนึ่งตัว
Serial killer.
เฮ้ยมันจะเกิดที่ดังเคนด้วยต้องเอาดังเคนด้วย ยังไม่เวลหกเลยมึงอ่ะรีเวลหกเลย อ่าโกโพมินิทก็มีอยู่สองร้อยหกสิบห้านะครับ
ระวัง
เมย์ทำการขึ้นไปเลนกลางนะ เก็บโลนไม่ใช่โลน เดดบูดเก็บไปแล้ว เจ้ากลางเหรอ เจ้ากลางนะ
One of your structures is under attack.
เอาดิแอคอะ เดดบูดแม่งไม่เอาอ่ะ หมีทำการกลับไป เลนล่างเหมือนเดิม เอาเลนกลางเงี้ยเหรอมึง หลายที่ <coughs> มูนได้คิวดังเคนมาแล้ว เฮ้ยเป๊ปได้บิงแล้วเนี่ย อ่า ชีวิตตัวได้หรือเปล่ามาดูกันดีกว่า แอคแม่งอันติเลย ไม่ไม่เช็ครูนเหรอเผื่อมีดับเบิล เผื่อมีรีเจน
Ultimate Warrior. Double damage.
โอ้บอกแล้วมีดับเบิล โซซิลเลอร์ได้ทำการตัดการเชื่อมต่อออกจากเกมเรียบร้อยน่าจะออกจากเกมเลย เฮ้ย โฟกอย่านิ่งดิหรือเบนเนอร์เนี่ยเออ
Invisibility.
เออโอเคกลับมากันต่อ กี้ย่อแท็บไหมเผยย่อแท็บไป ส่วนเลนกลางจะมีปัญหาหรือเปล่า
นะนะมึงดูลิงมึงดูลิงลิงลมขย่มเตียงน่ะ
เฮ้อสัส ป้อมมาได้นะไม่เอาวะ ของต่อไปจะออกอะไรวะ
Legendary.
จะออกอะไรวะ
Onslaught. Double tap.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อืมป้อมเลน
Seven six.
ออกสองคนแล้วนะครับ พีเดเตอร์กับโซสติลเลอร์ได้ทำการออกจากเกมไปนะครับ แล้วคุณหมีเขาจะมาลาดโดยเฉพาะหรือเปล่ามาโดนนะ เอามึงแล้วแล้ว มังกี้ควอดคิวแล้วมึงเยส
What a mess.
เราเราจะไม่รักพวกเดียวกันเอง
จริงเหรอ
ไม่ไม่เราจะไม่ทำอย่างนั้น
จริงเหรอ
ไม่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 เราจะไม่ทำอย่างนั้นเลย
จริงเหรอ <laughs> ทำไมเวลาเล่นกับพวกกูแม่งลาจังวะ อ่าคุณหมี จะออกสเวตเลยเหรอ ก็พอมินิตก็มีสามร้อยนะสามร้อยสามร้อยสองสามร้อยหนึ่งจะออกสเวตเหรอสเวตเลยเหรอ
เออใส่ดีดิเรา
แล้วมึงไม่ออกทาซอมึงออกคาไว้ทำไมเนี่ย อ่าออกแล้วนี่หว่า ก็ซื้อวาร์ปอะไรติดตัวหน่อย
แบบที่เพื่อนมาเงินไม่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ป้อมก็แตกนะเลนกลางนะป้อมแตกครับ
Champion of Newerth.
เฮ้ยมังกี้คิวรัวๆเลนบนนะ อะไรสามห้าเงิบวะ คงโง่เว้ย
ก็เอาฝั่งมันเหลือสามฝั่งเราเหลือห้า
อ๋อ
เฮ้ยถ้าในสามถ้าในสามทางพวกเราได้เปรียบเลยนะในมีวอลมันเสีย
สามทางเราได้เปรียบอยู่แล้วเยอะ
ดันป้อมได้เร็ว
เชื่อปะล่ะเดี๋ยวมันก็ต้องคอนฮะสิบห้าที
ละเราเป็นเราแม่งเล่นไม่ไม่เหมือนเลยอ่ะชอบให้กูเล่นหิวกว่า
เดี๋ยววันนอนะ เดี๋ยววันนอแม่งวิ่งใส่วิ่งใส่เวลามึงเล่นอะ
กูเล่นนะมึงไอ้เหี้ยไล่ไล่
เป๊ปแม่งน่าจะหิว ข้าวน่าจะไม่ได้แดก เฮ้ยมึงอะโดนอะไรมึงดู ด้วยสัตว์
One of your structures is under attack.
เอาละมึง โอ๊ยไปดูคนอื่นไม่ดูตัวเองเฮีย ฟิน เฮ้ยเลยไปนอนไม่ว้าเว้ยแม่งไม่หิว
เจอเจอ
เอาป้อมเลยบอมดิ โอ้ยมังกี้คอมโบใส่คีปทำไมวะ นะโกเพอร์มินิตก็มีอยู่สามร้อยสิบสามนะ แค่เนี้ยอยากขึ้นอยู่แค่เนี้ย อยู่แค่เนี้ย ทำไรแดก
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไอ้ skill ใส่ใคร
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
skill ใส่ใครวะ ซูมดิ ตองนะมึง นั่นไง <laughs> ซูมเลยเนี่ย ซูมจังๆเลยเฮีย
I see dead people.
ไม่เราไม่อยากไลฟ์เพื่อนร่วมทีม
อ่าเจโนไซด์เลยนะครับผม นี่ยังมีถั่วไหมหรือมึง แดกถั่วดำไหม
มึงอะมึงอะ
ไม่อัพนกกันไหมเหี้ย จะสิบห้าทียังไม่อัพนกกันเลย
พวกแม่งรอพ่อแต่เลบี้ถึงจะเอานกได้
One of your structures is under attack.
นะเนี่ยฟาร์มคีเป็นนะมึง ซูมเลยคลิปดิกล้าเปล่า กล้าเปล่าท้าเลยเนี่ย
Nemesis.
ท้าซูมอ่ะ
Double tap.
What a mess!
นะคุณฟุกจะได้สเวนเวทแล้ว
Serial killer hat trick.
นี่เวลาเขาบวกไม่บวกกันวะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เฮียแตกรัวๆเลยมึงน้ำ มังกี้มาแล้วเว้ย ซูมทำไม ซูมดิ แล้วเขาให้ซูมไม่ซูมไอ้เหี้ย เอามึงมึงอดแล้วอดแล้ว เรวนอร์เริ่มหิวแล้วมึง นี่ไงไปยืนให้เขาตรงๆเลย
เออเออกูแบ่งให้แบ่งให้ไง เราเห็นเห็นศัตรูไงเดี๋ยวกลัวมันคอนก่อน
เหรอ เฮียมีน้ำใจจังนะมึง จริงเฮีย ซื้อเกิดเปล่า
คือต้องเกิดเลยครับ
ซื้อไปไล่ล่ามั่ง เนี่ยเฮียแม่งเกิดแล้วรีบเลยมึง ปล่อยมันจะโดนไอ้เหี้ย ตันหาใครวะน่ะ วิ่งช้าจังนะมึง ดูทีมมึงด้วยนะเวลอะไรกันมึงเวลเพิ่งสิบสามเองไอ้เหี้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Serial killer.
เอาคีปเยอะๆเลยมึงอ่ะ เขาบวกกันไม่บวก เนี่ย ฝ่ายลีเจนเนี่ยได้มีการขอคอนนะฮะ เนี่ยพวก ฟุกก็ทำการเอ็นบอมนะไม่สนใจอะไรนะ นี่ไงมึง เออเออมึง
Ultimate Warrior.
เออ
Legendary. Double tap.
เป๊ปก็ได้ดับเบิลแท็บนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower. One of your structures is under attack.
เออฝ่ายลีเจนนั้นมีการโหวตคอนอีกรอบนะครับ
A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตีหน้าป้อมเลยมึงกลัวอะไรวะ
One of your structures is under attack.
ตีหน้าป้อมได้ ตีเลย
A Legion barracks has been destroyed.
เหี้ยลาเต็มๆเลย คิดไม่แอดจบตูดกูมา
Kiss my ass. A Legion barracks has been destroyed.
อ่ะป้อมก็จะแตกรัวๆฮะ
Ultimate Warrior.
มังกี้โหด
What a mess.
เฮ้ย เอ็นเลย เอ็นเลย กลัวอะไร รอพ่อตาลิวิน
เออใช่เราก็
Legendary. Nemesis.
Who's your daddy?
อ่าชนะแล้วนะครับ โอเคครับจบคลิปเท่านี้นะ
Hellborn wins! The Hellborn have destroyed a Legion tower.